สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ชุด2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มารับชมของวันที่4กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าค่อยไปดูของวันที่7เนาะดูผลออกกันก่อนนะคะ ผลที่ออกนะคะ6ตัวเนาะ7 3 3 8 2 2นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตารางกำลังวันเนาะ7มานะคะ3มานะคะ8มาแล้วก็2มานะคะ พี่น้องจ๋ามาครบทุกตัวเนาะเพราะว่า3มี2ครั้ง2มี2ครั้งนะคะ2มี2ตัวเนาะ ผลที่ออก7 3 7 3 3 7เข้าตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง38 38 83 ตารางก็มานะคะ ส่วนตัวเจาะเนาะแต่ว่าวิ่งรูดนี่มาหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดมาทั้ง8ทั้ง2นะคะ ใครที่นำไปวิ่งไปรูดก็น่าจะได้นะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะนะคะออก38เนาะล่างของ4ตัว เข้าไปตัวกลับนะคะ ตัวที่ขีดสีแดงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่น้องหวึงชอบเนาะเข้าตัวกลับนะคะ ล่างของ4ตัว ส่วน22ไม่มีเนาะน้องหวึงก็มีแต่23นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน73ก็ไม่มีมีแต่71เนาะแต่ว่าไปเข้าตารางกำลังวันนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม ชุด2ตัวบนล่างด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับล่างเนาะ ยินดีด้วยนะคะ ในตารางก็เข้าเนาะ73เข้าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่7ด้วยนะคะ วันที่7ตุลาคม2564เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาดูตารางกำลังวันของวันที่7กันก่อนนะคะพี่น้องจ๋า รอบนี้ลงให้ช้าหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ งานหลักน้องหวึงก็ยุ่งเนาะ ตอนแรกอยากลงให้ไวๆเนาะพี่น้องจ๋าสักก่อนสักวันหนึ่งนะคะ งานก็ยากพี่น้องจ๋าแนวทางก็อยากให้เนาะค่ะเนาะ กว่าจะเสร็จแต่ละวันเนาะ 5 ทุ่มเที่ยงคืน เลิกงานมาก็มานั่งทำแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่ออยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ตากะสิเป็นหมีแพนด้าละพี่น้อง มาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ 9 นะคะ 0 4 3 2 6 แล้วก็มี 7 มี 5 นะคะ ตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋า เด่นก็คือ 9 นะคะ วิ่งรูด เขียนพอไหมเนาะทำไม เดี๋ยวน้องวึงเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่ง ถ้าไปเขียนเบียดกันเกินมันก็ดูไม่สะอาดตาพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เด่นที่ 9 เนาะ วิ่งรูดที่ 4 3 0 นะคะ 3 ตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ จับตัวนั้นเลยนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเจาะนะคะ ก็จะมี 95 96 97 ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ชอบตัวที่น้องมึงจับคู่ให้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็จับในตารางกำลังวันนะคะ ตาส่วนมากตารางกำลังวันมานะคะ พี่น้องจ๋า น้องผึ่งอาจจะให้จับคู่ให้ไม่เข้า พี่ๆอาจจะจับเข้าก็ได้เนาะ เหมือนรอบที่แล้ว รอบก่อนหน้านั้นอะมาทั้ง6ตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋าในตารางกำลังวันเนาะ แต่ว่าน้องหวึงจับคู่ไม่เข้าเนาะพี่น้องจ๋า เงินจะของคือกันละพี่น้อง ส่วนสีก็จะมี 40 42 49 เนาะ เรื่องแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเนาะพี่น้องจ๋า ดวงใครดวงมันนะคะ ถ้าผู้ใด ได้แล้วถูกแล้วก็อย่าลืมนำเงินนั้นไปแบ่งทำบุญด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ต่อยอดเนาะ เราจะได้รับทรัพย์เยอะกว่าเดิมนะคะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวเจาะน้องหุ่นก็จะมี 95 96 97 40 42 49 33 07 20 นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี46นะคะ41น้องหวึงเฮ็ดออกมาได้แต่4พี่น้องมัก4พร้อมเด้รอบนี้ น้องหวึงชอบมากเลย4สุดท้ายนี้ก็คือ21นะคะพี่น้องจะอาจจะเบียดกันหน่อยเนาะเดี๋ยวเขียนเสร็จจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ส่วน3ตัวนะคะถ้าใครชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครไม่ชอบก็สามารถ ผ่านได้นะคะดูตัวอื่นได้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องจ๋า เลือกตัวที่ชอบนะคะไม่ต้องตามทุกตัวเนาะมันก็หลายตัวนะคะเอาตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับทุกครั้งนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะพี่น้องจ๋า ลง3สูตรนะคะสูตรเม็ดเดียวชุด2ตัวบนล่างแล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ เลือกเอาตะมักเนาะพี่น้องจ๋า มันก็มักไผมักมั่นเนาะค่ะน้องหวึงก็ลง ไม่ตัดสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะเพราะว่าชอบไม่เหมือนกันแต่ละท่านก็ตามแต่ไม่เหมือนแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะคะ มักตัวใดตามตัวนั้นนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับชุด2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวนะคะพี่น้องจ๋างวดประจำวันที่7ตุลาคม2564นะคะ สำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋ามาดูกันนะคะ สำหรับ9นี้ มา95พี่น้อง42นี่ชอบมากเลยนะคะ42 54พี่น้องถ้าใครชอบ44ก็เอาเด้อเลขเบิ้ลเด้อ น้องหวึงไม่ได้เขียนให้นะคะ ถ้าใครชอบ44ก็เอาด้วยนะคะ07นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าอีกคู่หนึ่ง21นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบก็จับได้นะคะเลือกได้นะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะตัวที่ชอบที่น้องหวึงขีดไว้นะคะสีแดงก็คือ95 42 07 54 21นะคะหรือพี่ๆชอบตัวไหนก็เลือกดูได้เลยนะจ๊ะ ก่อนออกไปน้องบึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องบึงลงเนาะ สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามเนาะทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกคำรับชมนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ